สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ดาบิดซิวาเชื่อว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่สามารถลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ ดาบิดซิวาตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะมิเรอร์โดยเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวที่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมเรือใบสีฟ้าอีกครั้งในฤดูกาลนี้ สโมสรแมนซิตี้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับมีนักเตะที่น่าทึ่ง นี่คือฤดูกาลที่แปดของเป๊ปกับแมนซิตี้ในปีแรกของเขาเป็นการทำความคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกแต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาไม่มีใครหยุดยั้งได้อาร์เซนอลเป็นทีมเดียวที่ผมเห็นว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ส่วนทีมอื่นๆที่เหลือผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำได้ ผมได้ดูเกมของแมนซิตี้ในเกมแชมเปี้ยนลีกเกือบทุกนัดในฤดูกาลที่แล้ว ผมไม่สามารถคว้าถ้วยแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ในตอนที่ยังค้าแข้งอยู่ที่นั่น แต่ผมก็มีความสุขมากๆ ในที่สุดแล้วสโมสรทำได้สำเร็จ พวกเขาคู่ควรได้รับมัน สโมสรคู่ควรได้รับมัน แฟนบอลก็คู่ควรกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและ เอฟ เอ คัพ การคว้าทริปเปิลแชมป์มันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งมากๆ ดาบิดซิวากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อ The Independent รายงานว่าเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ยินดีที่จะปล่อยคาวินฟิลลิปให้ทีมอื่นยืมตัวใช้งานในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม หากว่าตัวนักเตะรายนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนาม ในรายงานระบุว่าแม้ว่าฟิลิปมีความต้องการที่จะอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าต่อ และพร้อมสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีม แต่เขาจะได้รับโอกาสในการย้ายทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ หากว่ากองกลางรายนี้มีจำนวนนาทีในการลงสนามน้อย เป็นที่เชื่อกันว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดสนใจที่ได้คว้าตัวคาวินฟิลิปมาเสริมทัพในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมสาลิกาดงยังคงต้องการที่จะปรับเปลี่ยนทีมต่อเนื่องสำหรับคาวินฟิลิปเพิ่งได้รับโอกาสลงสนามช่วยทีมไปไม่กี่นาที ในเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่ม ห้าต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา นิตยสารฟรองฟุตบอลสื่อดังของฝรั่งเศสได้ออกมาประกาศรายชื่อ สิบ ผู้รักษาประตูที่มีลุ้นยาซินโทรฟี่หรือผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามรางวัลดังกล่าวที่ตั้งชื่อตามผู้รักษาประตูระดับตำนานอย่างเลฟยาซิน ให้กับนายประตูที่ทำผลงานได้ดีที่สุดจากฤดูกาลที่ผ่านมา โดยอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูจากลิเวอร์พูลเคยเป็นผู้คว้ารางวัลนี้ไปครองในปี สองพันสิบเก้า ส่วนทีโบกูตัวนายประตูจากเรอัลมาดริดเป็นเจ้าของรางวัลเมื่อปีที่แล้ว ติดโผเข้ามาตามคาด เช่นเดียวกับอังเดรโอนาน่ามือเก่าตัวใหม่ของแมนยูไนเต็ดซึ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานต้นสังกัดเก่า อีกทั้งทางเอเดอร์สันเองก็ติดด้วยเช่นกัน หลังจากที่พาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นเอง มากันต่อที่การสรุป สิบ รายชื่อผู้รักษาประตูเข้าชิงรางวัลยาซินโทฟี่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม มีดังนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูคนแรก มาร์ค อังเดร แทร์สเตเกนจากบาร์เซโลนา โดมินิก ลิวาโควิชจากเฟเนบาเช่ เอมิเลียโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่า ทิโบกุตัวจากเรอัลมาดริด อารอน รามสเดลจากอาร์เซนอล ไมค์เมนยองจากเอซีมิลาน ยาซินโบโนจากอัลฮิลาล อังเดร โอนาน่าจากแมนยูไนเต็ด บรีสแซมบ้าจากลอง และเอเดอร์สันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กัวร์ดิโอลา เจอร์เกนคล็อป อังเก้ ปอสเตโคกู ติดโผห้ากุนซือชิงรางวัลยอดเยี่ยม premierleague เดือนสิงหาคม ขณะที่คาโอรุ มิโตมะปีกไบรตันมีชื่อเป็นหนึ่งในหกชิงแข้งยอดเยี่ยม premierleague ประกาศรายชื่อ ห้า ผู้จัดการทีมที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกมาแล้วนำมาโดยเป๊ป กัวร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ที่พาเรือใบสีฟ้าเก็บชัยสามนัดติดในเดือนแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ส่วนอีกสี่กุนซือที่มีชื่อเข้าชิงได้แก่มิเกลอาร์เตต้าที่พาอาร์เซนอลชนะสองเสมอหนึ่ง เจอร์เกนคล็อปที่พาลิเวอร์พูลชนะสองเสมอหนึ่ง เดวิดมอยที่พาเวสต์แฮมชนะสองเสมอหนึ่ง และอังเก้ปอสเตโคกูพาท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะสองเสมอหนึ่งเช่นกัน ขณะเดียวกัน premierleague ประกาศ หก ชื่อนักเตะเข้าชิงรางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกไปแล้วเช่นกัน ได้แก่ไตโว อวานิยีจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ จารอดโบเวนจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจมส์เมดิสันจากสเปอร์ ไบรอัน เอมเบโมจากเบรนท์ฟอร์ด คาโอรุ มิโตมะจากไบรตัน และโรดี้จากแมนซิตี้ทั้งนี้ premierleague จะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาโหวตจนถึงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน ก่อนประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ด้านลบก็มีเหมือนกัน สถิติชี้เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ครองตำแหน่งนายใหญ่ที่มีผลงานเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของ premierleague เนื่องจากทีมเรือใบสีฟ้าในยุคของเขายิงลูกโทษได้อย่างย่ำแย่ที่สุด กัวร์ดิโอลาสร้างชื่อได้อย่างยิ่งใหญ่นับตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมแมนซิตี้ โดยถึงขณะนี้เขาพาทีมเงินถังผงาดขึ้นรั้งเบอร์หนึ่งของประเทศได้อย่างเต็มตัวแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นซีซั่นที่ผ่านมาผู้จัดการทีมชาวสเปนิชพาเรือใบสีฟ้าสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ แถมซีซั่นนี้ทีมของกุนซือสกินเฮดยังได้รับการกะเกงว่าจะสานต่อความยิ่งใหญ่ได้อีก กระนั้นก็ดีเดอะซันได้เผยข้อมูลว่ากัวร์ดิโอลามีผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของ premierleague เนื่องจากทีมแมนซิตี้ของเขายิงลูกโทษเข้าเป้าน้อยที่สุด โดยคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากโอกาส หกสิบสอง ครั้งที่บอลปะทะตะข่าย สี่สิบสี่ ครั้ง โดยมีการเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าแม้รวมแล้วทีมของกัวร์ดิโอลาจะมีสถิติในด้านนี้เลวร้ายที่สุด แต่ซีซั่นก่อนแมนซิตี้ได้ยิงลูกโทษในเกม premierleague สิบ ครั้ง และส่งบอลเข้าประตูได้ เก้า ครั้ง ขณะที่ซีซั่นนี้ซึ่งแชมป์ premierleague กำชัย สี่ เกมรวด เออร์ลิงฮาแลนด์สังหารลูกโทษพลาดในเกมบุกเฉือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง แต่เขาแก้ตัวได้ในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านทุบฟูแล่ม ห้าต่อหนึ่ง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เครกเบลลี่ อดีตกองกลางทีมเชลซีออกโรงยุเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าทีมแมนซิตี้ให้ปฏิเสธเข้าร่วมงานแจกรางวัลบัลลงดอร์ตลอดชีวิต หากปีนี้ลีโอเนลเมสซี่หัวหอกทีมอินเตอร์ไมอามี่เป็นฝ่ายได้รับตำแหน่ง การแจกรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เผยชื่อนักเตะที่มีโอกาสลุ้นคว้าเกียรติยศออกมาแล้วเมื่อวันก่อน โดยเชื่อกันว่าเมสซี่จะได้ตำแหน่งเป็นสมัยที่ แปด เนื่องจากเขาสร้างผลงานพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าฮาแลนด์จะสอยตะข่าย ห้าสิบสอง ประตูพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ก็ตามอย่างไรก็ดีต่อประเด็นนี้ เบอร์ลี่อดีตกองกลางทีมสกอตแลนด์แสดงความไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เนื่องจากเขามองว่าหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบสาม ปีควรได้รับรางวัล พร้อมยุให้ดาวยิงร่างยักษ์เลิกเข้าร่วมงานแจกรางวัลนี้ไปตลอดชีวิตหากเมสซี่เป็นฝ่ายสมหวัง โดยเบอร์ลี่กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น เอาไว้ว่า หากเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้รางวัลในปีนี้มันก็จบเห่ ลีโอเนลเมสซี่ได้แชมป์โลกก็จริง มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันก็เล่นกันแค่ สี่ สัปดาห์ ฟอร์มในลีกของเขาก็ไม่ได้ดี และแปเอเชก็เลวร้าย เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงได้มากกว่า ห้าสิบ ประตูและได้แชมป์ premierleague เอฟ เอ คัพ แชมเปี้ยนลีก ผมรู้ว่าหลายคนยังตัดเมสซี่ไม่ขาด แต่ขอให้ดูภาพใหญ่จะดีกว่า จะต้องมีนักข่าวหุ่นเชิดมากมายโหวตให้เมสซี่ แต่เออร์ลิงฮาแลนด์ประสบความสำเร็จทุกอย่างในระยะเวลาที่ยาวกว่า การแจกรางวัลชิ้นนี้เหมือนกับหลายๆชิ้นที่ทำให้ผมหัวเสีย เมสซี่ได้แชมป์โลกโน่นนี่นั่น พวกเขาอยากมอบให้เขาอีกครั้ง หากผมเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ผมจะไม่กลับมาที่งานบัลลงดอร์อีกตลอดชีวิตเหมือนกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาโรดี้กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้กระตุ้นทีมในยุโรปต้องพยายามรั้งตัวดาวรุ่งพรสวรรค์เอาไว้ เพราะอำนาจเงินจากซาอุมีพลังล้นเหลือในการดึงดูดดาวรุ่งฝีเท้าดีไปร่วมทีมสโมสรซาอุทุ่มเงินกวาดต้อนแข้งดังจากยุโรปไปร่วมทีมเป็นว่าเล่นในซัมเมอร์นี้ และไม่ได้มีเพียงนักเตะที่ผ่านการเล่นในยุโรปมาพอสมควร แต่ยังรวมถึงดาวรุ่งบางรายอีกด้วย กาเบรียลเบกาดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุดเล็กของเซลตาบิโกกลายเป็นการย้ายทีมที่ถูกถกเถียงกันหลังเลือกไปเล่นให้ลีกซาอุกับอัลอาลี โรดี้ให้ความเห็นว่าวงการฟุตบอลยุโรปกำลังพ่ายแพ้ในสถานการณ์นี้ และเป็นเรื่องที่เข้าใจได้โดยสิ้นเชิงเมื่อพิจารณาถึงเม็ดเงินที่พวกเขาจับจ่าย เราต้อง control การไหลออกของนักเตะพรสวรรค์ที่กำลังเกิดขึ้น เนื่องจากเราเห็นกันแล้วกับนักเตะดาวรุ่งที่ย้ายไปซาอุดิอาระเบียอย่างเช่นกาเบรียลเบกามากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้แชมป์ลูกหนังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่งรายชื่อนักเตะชุดป้องกันแชมป์ให้กับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีบางรายถูกเป๊ปกัวร์ดิโอลานายใหญ่ชาวสเปนนิดหันชื่อทิ้งแมนซิตี้คว้าแชมป์รายการดังกล่าวได้เป็นสมัยแรกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ที่เป็นแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเช่นกัน กระทั่งล่าสุดเรือใบสีฟ้าส่งชื่อนักเตะที่จะลงบู๊รายการนี้ในซีซั่นนี้ให้กับยูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปรากฏว่ากวาร์ดิโอลาเลือกใส่ชื่อสกอตต์คาสันมือกาววัย สามสิบแปด ปีแทนแซคสเตเฟนนายทวารทีมชาติสหรัฐ โดยก่อนหน้านี้คาสันเคยได้แชมป์หูใหญ่มาแล้วสมัยเป็นสมาชิกทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันห้า อย่างไรก็ดี สาม นักเตะใหม่ทั้งมาเตอุส นูเนส เจเรมี่ โดกู และจอชโก กวาดิโอ มีส่วนร่วมอย่างพร้อมเพรียงเช่นเดียวกับเควิน เดบรอยจอมทัพคนสำคัญที่ยังบาดเจ็บอยู่ มากันต่อที่รายชื่อนักเตะแมนซิตี้ชุดทำศึกแชมเปี้ยนลีก ผู้รักษาประตูมีสกอตต์คาสัน แอเดอร์สัน สเตฟาน ออเตกา แนวรับมีมานูเอล อาคันจี นาธาน อาเก้ รูเบน ดีอาร์ต เซอร์จิโอ โกเมส ยอชโก กวาดิโอ จอห์น สโตน และคลายวอลเกอร์ กลางกลางมีแจ็คกิลิต เควิน เดบรอย เจเรมี่ โดกู ฟิลโฟเดน มาเตโอ โควาซิช มาเตอุส นูเนส คาวิน ฟิลิป โรดี้ และแบร์นาโด ซิลวา ส่วนกองหน้ามีฮูเลียน อัลวาเรส และเออร์ลิง เบลาฮาแลนด์อันหนึ่งเป็นที่สังเกตว่าแมนซิตี้ส่งชื่อให้ยูฟ่าแค่ ยี่สิบเอ็ด ราย แม้จะสามารถส่งชื่อได้มากสุด ยี่สิบห้า ราย แต่เรือใบสีฟ้าสามารถส่งชื่อนักเตะรายอื่นๆที่อยู่ในลิสต์ B อย่างเช่นริโก้ ลูอิส เด็กปั้นลงเล่นได้เช่นกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ